ข้าวสารก็แพงต้องแย่งกันซื้อ เห็นดีแล้วหรือจะให้พี่ซื้อทองมัน อะไรก็แพงเราอย่าเพิ่งแต่งงานกัน พี่ไม่อยากจะคิดสั้น จะพากันอดตาย ถ้าน้องไม่รอพี่ก็ไม่สน จะใครดีล้นจะเคลียร์พี่พ้น เบนบาย ไรคู่ชีวาเสียยังดีกว่า อดตาย น้องช่วยบอกกับแม่ยาย ให้นำส่งขายกับคนรวย รักถ้าหากว่ารักจงรอ จะสร้างเรือนหอมันก็ต้องรอ เงินหวย โอ้ละนอเฝ้าแต่รอ วันรวย โชคยังไม่อำนวย เพราะเป็นลูกชาวนา แม่น้องก็รวยโปรดช่วยลูกเขย อย่าทำเป็นเฉยคิดช่วยลูกเขยดีกว่า เหมือนรถยางตันที่หมนน้ำมันเร่มา เติมที่ปั๊มพ่อตา อย่าคิดราคาให้แพง รักถ้าหากว่ารักจงรอ จะสร้างเรือนหอมันก็ต้องรอ เงินหวย โอ้ละนอเฝ้าแต่รอวันรวย โชคยังไม่อำนวย เพราะเป็นลูกชาวนา พ่อน้องก็รวยไม่ช่วยลูกเขย อย่าทำเป็นเฉยคิดช่วยลูกเขยดีกว่า เหมือนรถยางตันที่หมนน้ำมันเร่มา เติมที่ปั๊มพ่อตา อย่าคิดราคาให้แพง